สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มก็จะชวนเพื่อนๆมาทำอาหารง่ายๆนะคะ ฟักทองนะคะ เนยน้ำผึ้งค่ะ วิธีทำง่ายมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะแหม่มก็จะใช้ฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ฟักทองญี่ปุ่นก็จะมีความหวานกว่าฟักทองไทยนะคะ แล้วก็สีสวย แต่ว่าเรื่องความเหนียวนะคะ จะไม่เหนียวเหมือนฟักทองไทยนะคะ แหม่มก็จะใช้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำไปค่ะ นะคะ ใส่น้ำไปประมาณ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นแหม่มก็จะแรปนะคะ แรป พอแรปเสร็จก็เดี๋ยวจะเอาไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะค่ะแหม่มก็เอาไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วนะคะ ก็เข้าอยู่ที่ เอ่อ หกร้อยวัตต์นะคะ สิบนาทีค่ะ หกร้อยวัตต์ สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดดูฟักทองกันว่าเขาสุกไหมนะคะ ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ลองจิ้มดูนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าทะลุง่ายๆแบบนี้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะ เอ่อ มาหั่นชิ้นนะคะ ชิ้นตามชอบเลยว่าเราชอบขนาดไหนนะคะ ค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นตามชอบนะคะ จะหั่นเหลี่ยมหั่นสามเหลี่ยมหั่นขวางก็แล้วแต่เรานะคะ นี่ค่ะ ก็ทานได้ทั้งเปลือกนะคะ แล้วก็ซุยมากเลยค่ะ ต่อไปแหม่มก็จะใส่เนยนะคะ วางไว้เลยนะคะ วางไว้เลยแบบนี้ แล้วก็บีบน้ำผึ้งใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ บีบน้ำผึ้งใส่ เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองเนยน้ำผึ้งนะคะ ก็สามารถทานกับข้าวได้นะคะ หรือว่าเอาไปเคียงอาหารต่างๆได้นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะ แล้วก็หวานอร่อยดีด้วยค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วแหม่มก็มีกลุ่มอาหารแล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แปะไว้ที่ใต้คลิป YouTube ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ